สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot นะคะ มาเช็คพลังงาน หนึ่ง สัปดาห์นะคะ คือวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ จะมีสิ่งใดที่คุณจะต้องรับมือในการเปลี่ยนแปลง และสิ่งใดที่ควรระวังนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน เจ็ด วันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาแล้วตั้งจิตอธิษฐานเปิดคำทำนายไปพร้อมกับพี่หมอนะคะ ช่องพี่หมอเป็นการเปิดคำทำนายสดไม่มีการเตรียมการเมคใดๆทั้งสิ้นนะคะ เข้ามาแล้วแสดงว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันนะคะ ถึงได้มาเจอกัน และนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และนี่อาจจะเป็นคำทำนายของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเปิดคำทำนายไปพร้อมกับพี่หมอนะคะ มาเช็คกันว่าพลังงานใดนะคะ ที่คุณจะเจอว้าวนะคะ พี่หมอต้องว้าวทุกใบ perfect สุดๆ ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ Eight of Cups นะคะ ทุกคนพลังงานตรงกับคนที่เกิดในธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยได้รับข่าวสารได้รับสิ่งดีๆ หรือไม่ก็เป็นการสำหรับความรักก็อาจจะเป็นรักครั้งใหม่นะคะ มีความรักที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณนะ สิ่งที่คุณเคยขาดหาย สิ่งที่คุณเคยตามหานะคะ อาจจะมีสิ่งนั้นเข้ามาเกิดขึ้นภายในสัปดาห์นี้นะคะที่พี่หมอเจอนะ พลังงานตรงกับคนที่เกิดลงท้ายด้วยเลขหนึ่งก็เป็นไปได้ ใครรอข่าวสาร รอพบเจอ พบปะ รอการติดต่อนะคะ จากทุกสิ่งทุกอย่าง จากทุกทางที่คุณรออยู่ณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานหรือคนรักนะคะ มีเกณฑ์ได้นัดพบนัดเจอกันนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพก็ให้แบบเหมือนทานน้ำเยอะๆหน่อยนะคะ เหมือนร่างกายอาจจะเหมือนจะขาดน้ำนะคะ หรืออาจจะต้องตรวจเกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำอย่างเงี้ย เหมือนระบบปัสสาวะนะคะ ถุงน้ำอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยในร่างกายนะคะ ปรับสมดุลให้ได้นิดหนึ่ง ที่สำคัญคือพยายามดื่มน้ำให้ได้วันละเหมือนสองลิตรขึ้นไปอย่างนี้นะคะ สองขวดใหญ่นะ สองขวดใหญ่ครึ่งอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ที่ไพ่เตือนมานะคะ สิ่งที่ควรระวังด้วยเนาะนะคะ ระวังเรื่องการแบบท่องเที่ยวเกี่ยวกับทางน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ ห้าดาบพลังงานตรงกับคนที่เกิดธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม พี่หมอรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ขยันเนาะ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะ ส่วนมากคุณจะฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างนะ ทำความสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเองนะ คนที่ให้ระวังนิดหนึ่ง คนใส่ร้ายป้ายสี คนคิดไม่ดี คิดไม่ซื่อนะ คุณอาจจะมีการโดดเด่น ทำงานเก่ง มีความรู้ความสามารถนะคะ ทำให้เป็นที่จับตามอง หรือเป็นที่ชื่นชมของกลุ่มบางกลุ่ม แต่ส่วนอีกบางกลุ่มอาจจะคิดไม่ดีไม่ซื่อกับคุณ รอคอยการแทงข้างหลังคุณตลอดเวลา อย่างนี้ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ แต่พี่หมอบอกเลยว่าด้วยด้วยบุญกุศลของคุณ ด้วยความคิดดีทำดีของคุณ เขาเองก็ทำร้ายคุณไม่ได้หรอกค่ะ คนพวกนี้จะแพ้ภัยตัวเองออกไปเองเลยนะคะ และพี่หมอรู้สึกว่าคุณเองก็อย่าประมาทพลาดพลั้งนะคะ ควรที่จะป้องกันระวังได้นะคะ แต่ไม่ต้องถึงขั้นที่จะต้องระแวงอะไรมากมายนะคะ เป็นไพ่ที่รับมือในสิ่งในการเปลี่ยนแปลง ในการเริ่มต้นใหม่ งานใหม่ ไปในที่แปลกใหม่ ไปในสถานที่ใหม่ๆ อย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ สถานที่ที่คุณไม่เคยไป ผู้คนที่คุณไม่เคยรู้จักนะคะ อย่าไว้ใจคนแปลกหน้านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทุกอย่างมิจฉาชีพที่พี่หมอบอกเลยมาได้ในทุกรูปแบบนะ ใครที่แบบเหมือนคบหา พูดคุยกับช่องทางออนไลน์ อย่างโซเชียลมีเดียนะทางแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ให้คุณระวังนิดหนึ่งสแกมเมอร์ทั้งหลายนะคะ มีมาในทุกรูปแบบมิจฉาชีพมาในทุกรูปแบบนะคะ ให้ระวังแต่ไม่ต้องถึงขั้นระแวงนะ พี่หมอขอเน้นนิดหนึ่งนะคะ พลังงานตรงกับคนที่เกิดวันที่ห้าได้ด้วยนะ โอเค King of Cup นะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลหนุ่มใหญ่นะผิวขาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิก เป็นระดับบอสนะคะ หรือตัวคุณเอง หรือคุณดิวอยู่กับใครก็แล้วแต่ณตอนนี้อยู่นะคะ เป็นคนที่ลักษณะตามที่พี่หมอบอกผิวขาว เป็นตำรวจทหารทำงานก็ระดับบิ๊กบอสนะมีตำแหน่งมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นผู้บังคับบัญชา เป็นผู้บัญชาการนะมีลูกน้องบริวารที่คุณดิวอยู่นะเขาเป็นคนที่จิตใจอบอ้อมอารี ในบางสิ่งบางอย่างก็มีการจับผิดกันบ้างการส่องกันบ้างนะคะว่าเหมือนมีค่อนข้างพลังงานแห่งการหึงหวงกันก็มีอยู่ด้วยนะคะ หรือใครที่ทำอะไรอยู่นะตอนนี้ก็นะ คบใครอยู่หรือแอบคุยกับใครเกณฑ์กันบอกว่าให้ระวังเลยนะคะ ถ้าเขาจับได้ขึ้นมาจะเป็นปัญหาใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำบอกไพ่แนะนำเลยนะคะ ห้ามคบซ้อนนะคะ คบทีละคนนะคะ คุณต้องรู้แล้วว่าคนไหนที่ ทำให้ชีวิตคุณน่ะที่คุยแล้วดีลแล้วน่ะมีความรู้สึกสบายอกสบายใจ รู้สึกโฟลว์นะคะ ในความสัมพันธ์น่ะคนคนนั้นน่ะเขาจะไม่ทำให้คุณต้องลำบากลำบากอกลำบากใจ ถ้าใครที่ยังเลือกไม่ได้จริงๆนะ พี่หมอบอกเลยว่าสำหรับความรักนะคะ เกณฑ์การระวังคือ คนที่เขาว่ารักคุณจริงๆ คุณจะไม่ต้องเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวนะคะไพ่เตือนแบบนี้มานะเขาเองจะทำทุกอย่างให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องเรียกร้องอะไร และที่สำคัญไม่ทำให้คุณคิดมาก ไม่ทำให้คุณกังวลใจ เป็นห่วงเขา ถ้าความรู้สึก toxic แบบนี้พี่หมอบอกเลยว่าตัดออกได้เลยนะคะ คุณสามารถตัดออกได้เลย ความสัมพันธ์นี้มันไม่ใช่แน่นอนนะคะ คนคนนั้นที่จะเป็นคู่ของคุณต้องทำให้คุณรู้สึก flow โล่งสบาย คบและสบายอกสบายใจ มีแต่สิ่งที่ดีๆทำให้คุณรู้สึกดีนะคะไพ่บอกมาแบบนี้นะคะ โอเคนะ ว้าว เจ็ดไม้เท้านะคะ พี่หมอบอกเลย ความรักของคุณอาจจะต้องเหมือนเป็นรักทางไกลอะข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอกัน พลังงานธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น คุณพยายามอะไรนะตอนนี้ให้คุณทำให้เต็มที่ความอดทนนะคะ ทุกอย่างมีบททดสอบเป็นกำแพงขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นความรักการงาน การเงินนะ ให้ระวังเรื่องการเงินนิดหนึ่งนะนะคะ ให้ใช้จ่ายให้รอบคอบนิดหนึ่งให้วางแผนให้ดีๆนะคะ ส่วนการงานอย่าเพิ่งเป็นคนที่เบื่ออะไรง่ายๆเนาะ เบื่อเร็วอะไรเร็วอย่างเงี้ยเริ่มต้นอะไรนิดๆหน่อยๆไอเดียเยอะมาก แต่ละทิ้งกลางทางนะคะ เป็นคนแบบนี้ขึ้นมา ทันทีทันใดเลยอะนะบทที่จะไม่เอาอะไรก็ไม่เอาอะไรเลย เพราะฉะนั้นใช้ความอดทนนิดหนึ่งอดทนให้มันสูงมากนิดหนึ่งนะคะไพ่เจ็ดไม้เท้าเนี่ยต้องผ่านการทดสอบบางสิ่งบางอย่างนะคะ อยู่ในการทดลองงานอยู่ในการที่ผู้ใหญ่เขากำลังเพ่งเล็งคุณอยู่นะคะ ตอนนี้ทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดนะ ยิ่งใครที่รอรักทางไกลนะพี่หมอรู้สึกว่า คุณเองน่ะจะมีความพยายามเพื่อกันและกัน เพื่อที่จะข้ามผ่านบททดสอบอันนี้ไปให้ได้ เพราะฉะนั้นให้กำลังใจซึ่งกันและกันเข้าอกเข้าใจนะคะ ประคับประคองความรักครั้งนี้ไปให้ได้ เขาเองก็พยายามที่จะทำทุกอย่างให้เพื่อคุณนะ ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ พี่หมอรู้สึกนะพลังงานในไพ่เพราะเขารักเขาชอบคุณจริงๆเนี่ยคุณได้ยื่นคำขาดบางสิ่งบางอย่างไปกับความชัดเจน เขาก็กลัวที่จะสูญเสียคุณไปนะ เขารักคุณใส่ใจคุณเนี่ยเป็นห่วง หวงแหนเลยทีเดียวนะคะ ตามพลังงานที่พี่หมอบอกนะเป็นการหึงหวงหวงแหนได้ด้วยนะคะ แล้วก็เขากลัวที่จะสูญเสียคุณในบางสิ่งบางอย่างที่คุณร้องขอความชัดเจนไป ต่อจากนี้ไปเขาจะพยายามทำเพื่อคุณมากที่สุด เพราะถ้าเขาไม่มีความพยายาม take action คุณเองก็ไม่รอแล้วเหมือนกันนะคะ คุณเองเตรียมที่จะบินเตรียมที่จะหนีแล้วเหมือนกัน มองอนาคตไปข้างหน้าแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดใครที่ยังเคลียร์ความชัดเจนตรงนี้ไม่ได้ก็ใจเย็นๆนิดหนึ่งนะคะ คุยกันดีๆนะคะ แล้วก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะ เพราะว่าคุณเองก็น่าจะคบหากันตั้งแต่เจ็ด เจ็ดเดือนขึ้นไปนะ ทั้งที่พี่หมอเห็น มีทั้งรักครั้งใหม่เข้ามา แล้วก็อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อย่างนี้ก็ได้ด้วย เพราะฉะนั้นหาจุด balance ปรับความเข้าใจปรับสมดุลชีวิตของคุณให้ได้ด้วยนะคะ คิดหลายแง่หลายทางมันจะย้อนแย้งในความคิดของคุณ เกิดความเครียดขึ้นมานะคะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกไม่สบายใจเปิดเพลงฟัง เปิดบทสวด เปิดธรรมะฟัง หรือออกกำลังกาย ลดความตึงเครียด ฟื้นฟู ร่างกายจิตใจของคุณไปก่อนก็ได้ณเวลานี้นะคะ ณสัปดาห์ที่พี่หมอบอกนะ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคะ โอเค The Devil พลังงานราศีมังกรนะคะ พี่หมอเห็นว่า คนคนนี้ตอนนี้คุณไปทำอะไรกดดันให้เขาแบบเหมือนแทบจะเป็นบ้า คลั่งไคล้หลงไหลคุณนะรู้สึกกลัวที่จะสูญเสียคุณเป็นอย่างมากนะคะ เนี่ยอาจจะไปเจอกันในสถานที่บันเทิงเริงรมย์นะสำหรับใครที่อยากจะเจอรักครั้งใหม่หรือครั้งใหม่ที่จะเจอ หรือคนที่เจอกันแล้วรู้สึกว่าหลงไหลคลั่งไคล้โดยเฉพาะเรื่องบวกๆนะคะของคุณ เพราะฉะนั้นทำบุญนะคะ เกี่ยวกับไถ่ชีวิตโคกระบือถวาย เรียกว่าบริจาคโลงศพผ้าดิบผ้าขาวอย่างเงี้ยกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนิดหนึ่งนะคะ สัมภเวสีที่เขารอฟังบทสวดรอรับส่วนบุญเนี่ยนะคะ ในสถานที่ทำงานใกล้บ้านของคุณหรือสถานที่ที่คุณต้องเดินทางผ่านในทุกๆวันนะคะ คุณพยายามกรวดน้ำส่งผลบุญนี้ถึงเขานิดหนึ่งนะคะ คุณจะได้เจออะไรใหม่ๆเนี่ยหรือใครทำสัญญาอะไรนะตอนนี้สัปดาห์นี้ให้คิดทบทวนดีๆระวังเรื่องการโดนคดโดนโกงนิดหนึ่งนะคะการทำงานสิ่งเทาๆอย่างเงี้ยนะอาจจะได้เงินมาจากเรื่องธุรกิจเทาๆอย่างนี้ได้ด้วยการลงทุนนะคะการร่วมหุ้นให้ระวังนิดหนึ่งการโดนหักหลังนะคะไพ่แค่เตือนให้ระวังนะคะ โอเคนะใบสุดท้ายค่ะหนึ่งเหรียญคุณจะได้รับโชคลาภเงินก้อนเงินทองการเริ่มต้นชีวิตใหม่ทั้งความรักการงานปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะได้รับยศได้รับตำแหน่งได้รับเงินเดือนปรับขึ้นได้รับสิ่งของถูกใจจากคนรักมีคนเข้ามาเอื้อผลประโยชน์นะให้กับคุณเงินก้อนใหญ่โชคลาภลาภลอยหรือบุตรให้โชคบุตรอภิชาติบุตรนะใครรอบุตรก็จะได้บุตรนะคะจะได้ข่าวดีทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่หมอบอกเลยนะคะมาดูใต้สำรับเห็นไหมชัยชนะเข้ามาถึงคุณแล้วค่ะธาตุไฟธาตุดินนะคะที่เจอมาเนี้ย ชัยชนะความสำเร็จการประกวดการลงทุนการรองานใหม่ คุณจะได้ความสำเร็จนั้นก้าวมาถึงตัวคุณแล้วค่ะเนี่ยพลังงานปีมะเมียนะคนเกิดวันที่หกวันที่หนึ่งได้ด้วยนะคะ ทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องรับมือในการเปลี่ยนแปลง และแนวทางให้คุณเกณฑ์การระมัดระวังทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขอให้คุณสมหวังสำเร็จดังที่ไพ่บอกมา ชอบพลังงานนี้ก็กดรับคำทำนายไปนะคะ